สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องบ่ปาย สมหมู่เจ้าเดาได้ เดาบ่เป็น เดาเป็นกะซ่าง มื้อนี้มาพบกันกับชีวิตเกษตรพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทหารไม่ต้องทำ มึงดูจ่านะ อินทนนท์ เข้าใจไหม มึงดูจ่านี่ ตีดินครับ นี่คือการตีดิน เอ้ย มึงก็ถ่ายมึงอื่นนะแม่ ถ่ายเขานั่นนี่ เบิ่งบักบวบบักแตงเขาแน่ มึงก็พากนะ พากนะ อินทนนท์ มึงพากนะ มึงพากนะ
ไปไหมครับ อะไรครับ
อันนี้จะปลูกอีหยังเนี่ย ฮะ จ้า ขึ้นมาก่อน
ได้ครับ ทางหลังได้ครับ
อันนี้เราจะปลูกบวบงู บักโง่เงี้ยวบ้านเฮา บักโง่เงี้ยวบ้านเฮานั่นเอง ครับ กลับไปเอามาประมาณ 200 รอบก็ได้แล้วเนี่ย นะ ดินมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ มันเป็นด่าง
ขี้หินแห้งครับ ขี้หินแห้ง
ขี้หิน เอาไปเลย ไม่ต้องให้มันเป็นอัน เอาไหนนะ ไปดูบวบหน่อยนะ
ครับ
ไอ้อินทนนท์
ครับ
ครับพี่ๆ
สวัสดีครับ ผมตากล้อง วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูผลผลิตนะครับ นี่คือบวบเหลี่ยมนะครับ ไม่เหลี่ยมแต่คนนะครับ บวบก็เหลี่ยมครับ ของยังมีอีกมากครับ นี่มันเฒ่าแล้วครับ หมดอายุการใช้งานครับ จะไปขัดหม้ออย่างเดียว สำหรับวันนี้ช่องจ่าโกบ่าวเล็กขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ขออนุญาตปิดคลิปครับ